บารมียังเหนียวหนาว บัดเขาผ่านอาลันแสน แดนพงพีมีเช่าพดผู้ผ่านลา ขี้หมก
ไปไปหากินน้ำเร็ว
นวสมเจริญล้วนมวนยังยันยอน นั่งลงยืนประนมบอน สาธุพรผู้ล่วงคน เป็นเงาสน แต่สัวยาม พระคุณ ล้น ขอนมัสการเถิดหลวงตา
เจริญพรคำเหมือนเอ้ย
เออ ไปตักน้ำมากินไปโอ้ยย่างมาใกล้แกมันหิวน้ำแห้งแห้งไปเร็ว
สุดใจ ผู้ใดละว่าบวกน้ำมันเสียง่ายหากล้วยเท้าเอ้ยขั้นตัวเองหิวก็หาตักกินเองสีอิ่มเองตัวละเท้าโพ่นน้ำยุกข้างอาสมพุทธ
ห่วยมาบอกทางนี้เทียบาน ในเมื่อเจ้าของเป็นเจ้าของบ้านเจ้าของสถานที่ในเมื่อมีแขกไปไทยมากก็ต้องไปหาตักน้ำตักน้ำมาต้อนรับขับสู่ตัวที่แขกไปหายางกินเองที่ไหนล่ะบ้านไหนมีเดี๋ยวนี้ ไปนี่อะไรคายาง บ่ต้องเป็นห่วงนะ คายางอ่ะบ่ต้องห่วงเงินทองบ่อึดบ่อยากค่าน้ำก็ดีจ่ายไปเร็วขอที่บริการที่จ่ายจ่ายบ้านไป
สุดใจ อัตมานี่ตัดกิเลสตายค่ายกิเลสถิ่มบ่หวังเข้าสู่บายดอก เพิ่นยังว่ามีเงินทองพอผู้เขาเล่ากาถ้าบ่มีปัญญาอีกจักมือหนึ่งมันคงเบิดไป นี่ละเพิ่นว่าแม่นมีเงินเต็มผ้ามันยังบ่ทอมีปัญญาเต็มพุงดอกเท้า
โอ้ยบ่เต็มพุงเต็มท้องเต็มใสบ่ต้องหิวน้ำใกล้ตายไปแห้งโลนี่
ถ้าเหมือนฟังจนนั่งทอง
ไปแม่น่ะไปหาตังน้ำไม่กินแม่นั่งคอหมอนอยู่นี่
ยินเสียงพอแถลงไขเกิดสนใจจนซึมซา อยากอ่านหาตำราเขา
นี่แม้จังคือคนดี
ปัญญาเฮามีเพียงน้อยบ่หวังคอย เจริญง่าย ไผสิว่างมงาย ยินความหมายยังใครหูอยากเรียนรู้แจ่ม ปุถุชนผู้ดังข่าวบ่หูเยียนจังเรียนถามคติธรรมเป็นคำพดอยากลำเห็นเป็นทางกล่าว บัดถึงเขาหน้าพุ่นภายรุ่นมาพาแก่ปอง สัจจะซื้อถือคันลองในทำนองที่เอ่ยอ้าง ทั้งข่าวเอานิ่ง พระคุณ ล้น ยินคำจ่าพาใจชื่นถึงพังเพยที่เอินเอ่ยจงเฉลยพ่อไข่หูเห็นแจ้งให้เบิกบานในท้องหลวงตา
สนใจว่าแม่คำเหมือน
ครับหลวงตา
อยากเรียนอยู่บ่
เรียนอยู่ครับหลวงตา
ผู้ใดล่ะสิเรียนแน่ล่ะเหรอ
อ้าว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 เขาเหมือน โตสิมางมง่ายเสือบ่เป็นตาได้หักหาได้จังไหนสิมาหลงเสือผู้เฒ่าผีบ้าบ่เบิ่งเงาได้จังไหน
พระได้อาย
ท่าน